สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ นี่เลยจ้าเมนูวันนี้นะคะ น่ากินไหมเอ่ย ปลานิลทอดผัดกระเพรา เห็ดเข็มทอง ไปเลยค่ะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยจ้า นี่นะคะ ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีปลานิลตัวหนึ่ง นี่เลยจ้า ปลานิลก็ตัวไม่ใหญ่นะคะ กำลังดีเลย ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมา บังแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปทอดนะคะ แล้วก็จะมีพริกกับกระเทียมสับนะคะ เห็ดเข็มทองไปเลยจ้า เราไปทอดปลากันก่อนเลย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันอันนี้นะคะ ก็เป็นน้ำมัน ทอดปลาที่เหลือจาก การทอดให้หลานนะคะ ก็จะนำมาทอดอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ น้ำตักน้ำมันยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ แล้วค่อย ใส่ปลาลงไป จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะนะคะ ปลานิลทอดนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ เราก็ทอดให้เหลืองนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนู แบบง่ายๆเลยจ้านำมาผัด กระเพรา เห็ดเข็มทองนะคะ เราจะใช้ทั้งตัวเลยนะคะ แต่ปลาที่จะนำมาทอดนี้นะคะ เราจะทอดแค่พอเหลือง นะคะ ไม่เอากรอบเกินนะคะ เอาพอเหลือง นี่จ้า ก็เริ่มที่จะ เหลืองแล้วนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ กลิ่นหอมมากๆเลย เมนูนี้นะคะ ทำง่ายด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ผัดพริกแกง แกงเผ็ดไปแล้วนะคะ วันนี้มา ผัดกระเพรา เห็ดเข็มทอง นี่นะคะ เราก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ จะ เหลืองประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ตักใส่จานเลยจ้า นี่นะคะ เราก็ได้ปลานิลทอดแบบนี้เลย เราก็มาเตรียมเครื่อง ผัดกะเพรากันนะคะ ก็ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เราจะเจียว พริกกับกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ชอบเผ็ดเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ พริก อันนี้ก็เผ็ดกำลังดีนะคะ ปลานิลนี้นะคะ สมพรก็จะซื้อใส่ตู้เย็นเอาไว้ ประจำเลยนะคะ ก็ยังมีเหลืออีกนะคะ ในตู้เย็น ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ประมาณสองช้อน ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อน กะเอานะคะ เราก็จะปรุงรสในนี้ให้เสร็จเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่นะคะ เจียวหอมแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย นี่นะคะ ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ใส่เห็ดลงไปเลยจ้า ปลาเราทอดสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ทีหลังได้นะคะ มีทั้งเห็ดเข็มทอง มีทั้งมะเขือพวง อะไรกันนะ ใส่มั่วไปเลยนะคะ มีผักอะไรในตู้เย็นก็หยิบจับมาใส่ได้นะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำกินเองนะคะ แกงบ้านๆนะคะ ผัดบ้านๆ นี่ เห็ดก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลย ใครชอบแบบน้ำเยอะหน่อยก็เติมน้ำลงไปได้นะคะ แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ ผัดกระเพราปลานิล เห็ดเข็มทอง ผัดกระเพราแต่เราไม่ได้ใส่ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆ ใส่แล้วมองดูมันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ ใส่เฉพาะเห็ดเข็มทองพอ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่ เมนูผัดกระเพราปลานิล เห็ดเข็มทอง เสร็จแล้วจ้า ตักใส่จานกันเลย นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆ ปลานิลก็ทอดแล้วนะคะ ก็จะทำให้ปลาไม่เละนะคะ นี่จ้า อร่อยอร่อยนะคะ เมนูนี้ เพื่อนๆล่ะคะ ทำอะไรทานกัน คิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็แวะเข้ามาชมช่องของสมพร เมธีสกุลกาญจน์นะคะ ก็จะมีเมนูอาหารในแต่ละวันมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็เข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ นี่เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปค่ะ ไปทานข้าวด้วยกัน อร่อยอร่อยจ้า ปลานิลผัดกระเพราเห็ดเข็มทอง ชื่อน่ากินเลยจ้า ก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ